เราสามารถเรารู้ว่าเป็นของว่าของที่ลับคืออะไร แต่ว่าความลับคือ เราไม่รู้
ความลับเราไม่รู้
ความลับไม่มีจริง
ความลับไม่มีจริง
โอ้ย ไปต่อไม่ถูกเลย
ของลับเอาออกมาโชว์ได้ความลับเอาออกมาโชว์ไม่ได้
เหรอ
ไหนดูดิ
พี่ดาน ความลับกับความลับต่างกันไงในฐานะเราเป็นพี่ใหญ่
ความลับใช่ไหม
ความลับ
ความลับก็คือเป็นสิ่งที่เราต้อง ปกปิดก็คืออันไหนที่ควรพูดหรือไม่ควรพูด อันนี้คือความลับ พูดได้หรือพูดไม่ได้ ส่วนของลับก็คือเป็น ของที่ เก็บไว้ โชว์ได้ในภาวะฉุกเฉิน
โอ้เหรอมีภาวะฉุกเฉินด้วยเลยของลับเนี่ย มันฉุกเฉินตอนไหนวะไอ้ของลับนี่มันฉุกเฉินตอนไหนนะครับ ใครให้เหตุผลได้คิดว่าต่างจาก เพื่อนบ้างอ่ะขออีกสักหนึ่งเสียง
ความลับคือสิ่งที่ไม่อยากที่จะเปิดเผยให้คนอื่นรู้ครับ
ครับ
แต่ของลับเราสามารถที่จะเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้โดยที่สามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะให้ใครดู
ให้ใครดูบ้างนะครับโอเคปกติเปิดของลับให้คนดูบ่อยไหมครับ
ว่าทุกคนน่าจะเปิดนะ
<laughs> โอเคพี่ชาติใกล้เคียงที่สุดความลับเนี่ย เมื่อถูกเปิดเผยแล้ว ไม่เป็นความลับ จริงไหมจริงไหมจริงไหม อย่าไปบอกใครนะ เป็นความลับยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องนี้อย่าไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะมันเป็นความลับนะเฮ้ยจกลงเป็นความลับยังครับ <laughs> ผมไม่เป็นความลับแล้วลองถ้ารู้หนึ่งคนแล้วไปรู้ถึงหูที่สองนี่ไม่ใช่ความลับแล้ว ความลับเมื่อถูกเปิดเผยแล้วไม่เป็นความลับ แต่ของลับเมื่อถูกเปิดเผยยังไงก็ยังเป็นของลับจริงไหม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 อย่างที่พิชาติบอกอะบางทีเราก็ เอาของลับให้คนอื่นเขาดูมันก็ยังเป็นของลับของเราอยู่นะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะแจกของลับให้นะครับเมื่อได้ไปแล้วนะครับเมื่อได้ไปแล้วนะครับ เก็บไว้นะครับด้วยความภาคภูมิใจนะครับจกเลยนะจกเลยนะจกแบบไวๆเลยนะครับ